พรานไกรจอมอาคม ตอนที่ 7 ประพันธ์โดย วิหค เริงลม ระหว่างนั้นนั่นเอง ที่พรานไก่และพรานน้อย กำลังจะตัดเชือกที่มัดศพอยู่นั้น พลานหอกเล่มหนึ่ง ก็พุ่งออกมาจากราวป่าทิศใดทิศหนึ่ง มุ่งตรงมาปักลง ตรงหน้าพรานเฒ่าคำปันและนายอำเภอที่ยืนอยู่ เฮ้ยใครวะ พรานเฒ่าคำปันร้องขึ้นสุดเสียง ปืนในมือถูกยกขึ้นประทับบา พร้อมส่องกลาดไปรอบๆนายอำเภอเองก็เช่นกัน ฝ่ายพรานไก่และพรานน้อย ที่อยู่บนต้นไม้ต่างรีบลงมาสมทบ เห็นตัวเจ้าของหอกไหมลุง ไกลเอ่ยถาม เมื่อลงมาถึงพื้น ไม่เห็นว่าแต่ข้ารู้สึกเหมือนรอบๆพวกเรา มีใครหรืออะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่ พรานเฒ่าคำปันเอ่ยเบาๆด้วยน้ำเสียงไม่เกินกระซิบ นายอำเภอขยับเข้ามาใกล้ๆพันทั้งสอง ที่กำลังสนทนากันพลางเอ่ยว่า ใช่พวกที่เราเจอเมื่อวานไหมพรานไกล ในข้อนั้นผมไม่ทราบครับ แต่ก็ภาวนาจะให้เป็นพวกนั้น ไกลตอบ ในลาวป่าตอนนี้ มีการเคลื่อนไหวไปมารอบๆบริเวณ สุมทุมพุ่มไม้ที่สูงท่วมหัว เกิดอาการสั่นไหวไปมา พร้อมกันนั้น เสียงสับเท้าวิ่งในลาวป่า ก็ดังแกลกกลากแว่วมาเช่นกัน น่าจะเป็นมนุษย์นะครับผมว่า ไกลเอ่ยขึ้น เมื่อเขาพยายามเงี่ยหูฟังจังหวะเสียงวิ่ง อะไรกันครับ ที่ทำให้พรานคิดว่าพวกนั้นเป็นมนุษย์ นายอำเภอเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย จังหวะการเดิน และน้ำหนักเสียงฝีเท้าครับ ไกลตอบ ไอ้พวกปีศาจพวกเมื่อวานมันก็วิ่งจังหวะเดียวกันกับมนุษย์นี่ครับ นายอำเภอตั้งแง่ เอาเป็นว่า ไว้อธิบายทีหลังเถอะครับตอนนี้ ดูพวกที่อยู่หลังแนวพุ่มไม้กันก่อนดีกว่าไกลกล่าวตัดบท ความเคลื่อนไหวในแนวพุ่มไม้ ค่อยๆเงียบเสียงลงทีละน้อย จนท้ายที่สุดก็หยุดไป ทิ้งไว้เพียงความนิ่งเงียบ มีเพียงสายลม กับกลุ่มคนทั้งสี่เท่านั้นที่เคลื่อนไหว พวกมันจะเล่นตลกอะไรกันวะ แน่จริงก็โผล่ออกมาสิ จะได้ซัดกันให้รู้แล้วรู้รอดกันไปข้าง พลานน้อยสะบัดออกมาอย่างหัวเสีย อีกทั้งกลิ่นเน่าของศพ ก็ทำให้ประสาทกินพอแรงอยู่แล้ว ยังมาเจอการเล่นตลกของกลุ่มไม่ทราบฝ่าย ที่อยู่หลังแนวป่า เอ่ยท้ามันเข้าไป ไอ้สมองกลวง มันโผล่เข้ามาลุมสกรรมเองจริงๆแล้วจะรู้สึก พลานเฒ่าคำปันว่าพลางส่ายหน้าไปมา ก็มันหงุดหงิดนี่ลุงดูพวกมันสิเล่นวิ่งพล่านไปมาไม่ยอมปรากฏตัว จะเป็นคนหรืออะไรก็ไม่รู้ นาทีนี้แหละที่พลานน้อยพูดยังไม่ทันจบประโยคพลันลูกดอกไม้ก็พุ่งออกมาจากราวป่า พุ่งปักเข้าที่ต้นแขนขวาของพลานน้อยอย่างแม่นยำ โอ้ย พลานน้อยร้องขึ้นสุดเสียง พลานไกลปลาดตัวเข้าไปหาผู้เป็นสหาย พร้อมกับดึงลูกดอกอันนั้น ออกจากแขนของพลานน้อย ว่าแล้วไงปากดีนัก งานเข้าไหมละเอง <laughs> พลานเฒ่าคำปันเอ่ยพังท่อนใจ ลูกดอกอาบยาพิษไม่ว่าไกล ไม่น่าจะอาบยาพิษนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น ยังไม่ทันที่พลานไกลจะทันได้พูดอะไรจบ ร่างของพลานน้อยก็ทรุดหวบล้มตึง ลงไปนอนกับพื้น นายอำเภอชลินเห็นดังนั้น ก็นั่งลงไปเขย่าตัวพลานน้อยเพื่อเรียกสติพลานน้อยอย่าเพิ่งหลับนะครับตั้งสติไว้ นายอำเภอเงยหน้าขึ้นมองพลานทั้งสอง เมื่อเห็นว่าปลุกพลานน้อยไม่สำเร็จ นี่เอาไงครับพลาน พลานน้อยจะเป็นอะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมรบกวนนายอำเภอพยุงไอ้น้อยที เราต้องรีบออกจากตรงนี้ เพื่อจะได้รีบไปช่วยไอ้น้อย พลานไกลว่า ในลาวป่าตอนนี้ สายตาหลายคู่ที่นับไม่ถ้วน ต่างเพ่งมองอิริยาบถของคนทั้งสี่ เมื่อพวกนั้นเห็นว่าคนทั้งสี่นั้น กำลังจะเคลื่อนตัวหลบหนีพวกมันคนหนึ่ง ก็ส่งสัญญาณมือให้เป่าลูกดอก ทำการเป่าลูกดอกใส่เป้าหมายทันที โดยคนต่อมาที่โดนคือนายอำเภอ ที่กำลังแบกร่างพลานน้อย โอ้ย นายอำเภอร้องขึ้น ไอ้ไกลนายอำเภอโดนเขาแล้ว พลานเฒ่าคำปันร้องขึ้นแต่ไม่ทันที่จะได้ทำอะไรต่อนั้น ทั้งพลานคำปันและพลานไกล ต่างก็โดนลูกดอกปริศนา ที่พุ่งออกมาจากราวป่าพุ่งปักเข้าที่ลำตัว เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ร่างของทั้งสองพลานก็ทรุดฮวบลงกับพื้น ไกลพยายามแข็งใจไม่ให้หลับแต่ก็ไร้ประโยชน์และก่อนที่สติจะดับวูบไป สายตาที่พล่ามัว ก็เห็นร่างของผู้คนหลายสิบ ค่อยๆเผยตัวออกมาจากที่ซ่อน เสียงย่ำใบไม้ดังแกลกกลากแว่วเข้าหู แต่ก่อนที่จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สติของเขาก็พลันดับวูบลงเสียก่อน นาทีต่อมานั้น เหล่าผู้คนที่แต่งตัวในชุดชาวป่า ทั้งผู้หญิงและชาย ต่างออกมายืนรายล้อมคนทั้งสี่ไว้ บ้างถือหอกบ้างถือดาบธนูและไม้สางที่ใช้เป่าลูกดอก ต่อมาชายผู้หนึ่ง ที่สีผิวหยาบกร้านตัวสูงล่ำสัน ท่าทางทะมัดทะแมง ดูคล้ายจะเป็นหัวหน้าก็เอ่ยสั่ง ให้พวกผู้ชายในกลุ่ม จัดการแบกหามคนทั้งสี่ตามเข้าไป สิ้นสุดคำสั่ง ชายร่างใหญ่ก็เดินเข้ามาช่วยกัน หามร่างของคณะทองไพรทั้งสี่คน ตามผู้เป็นหัวหน้าไป ขบวนผู้คน เดินตามชายร่างสูงล่ำสันคนนั้นไป ตามทางเดินเล็กๆด้านหนึ่งของแนวป่า เส้นทางเลี้ยวลดคดเคี้ยว ก่อนจะตัดออกสู่ลำธารสายหนึ่ง พวกเขาเดินต่อกันอีกพักใหญ่ ครั้นแล้วก็เลี้ยวลัดแนวป่าอีกรอบจวบจนกระทั่งมาโผล่ตรงกำแพงใหญ่ ที่ตั้งตั้งงานอยู่ท่ามกลางผืนดง ชายผู้เป็นหัวหน้าคณะ ตะโกนขึ้นบอกให้ผู้ที่เฝ้ากำแพงเปิดประตู พร้อมกับยกดาบที่ฝักทำด้วยทองคำชูขึ้น ให้ยามเฝ้าประตูได้เห็น นาทีต่อมา ประตูไม้บานใหญ่ก็ค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆณหมู่บ้านเล็กๆที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางดงใหญ่ รอบๆหมู่บ้านนั้น มีแนวกำแพงหินสูงหลายเมตรล้อมรอบอยู่ เมื่อกลุ่มคณะสามพลานและหนึ่งนายจ้าง เดินเข้ามาภายในหมู่บ้าน ผู้คนที่นั่น ต่างวิ่งออกมาห้อมล้อมเดินตามเป็นขบวน ใจกลางหมู่บ้านนั้น มีกรงเหล็กขนาดใหญ่ดูแข็งแรง พวกที่มานั้น มีร่างของพลานไก่ พลานเท่าคำปัน พลานน้อยและนายอำเภอชลิน เข้าไปนอนไว้ในกรงเหล็ก ก่อนจะปิดประตู ชายชราที่ผมบนหัวงอกขาวโพลน เดินไปที่ประตู ก่อนจะทำท่าไล่พระคาถาเป่าลงไปที่แม่กุญแจ ต้องทำขนาดนั้นเลยหรือพ่อเฒ่า แค่นี้ พวกนั้นก็หนีไปไหนไม่ได้แล้ว อย่าว่าแต่คนเถอะ ช้างทั้งเชือกก็ทำอะไรกรงเหล็กนี้ไม่ได้ ชายร่างใหญ่ที่เป็นหัวหน้าคณะ ที่จับพวกพลานไกลมาเอ่ยขึ้น นี่ไอ้อองโต เจ้ามีตาหามีแววไหม เจ้าเห็นชายผู้นั้นไหม พอเท่าผมงอกข่าวว่า พลางชี้มือไปที่พลานไกล ข้าเห็น ทำไมหรือพ่อเฒ่า ชายชื่ออองตูเอ่ยถามอย่างสงสัย ก็ชายผู้นั้น มีอาคมขั้นสูงติดตัว เกิดเขาฟื้นขึ้นมา อย่าว่าแต่กรงเหล็กนี้เลย เขาทั้งลูกเอามาทับไว้ ก็เอาไม่อยู่ ดังนั้น จะเป็นการดีกว่า ถ้าสะกดแม่กุญแจด้วยอาคม เมื่อเขาฟื้นขึ้น จะสะเดาะไม่ได้ พ่อเฒ่าคนนั้นว่า แล้วหากพวกมันฟื้นขึ้นมา แล้วพ่อเฒ่าจะทำอย่างไรต่อ ตอนนี้ข้ายังคิดไม่ออก เอาไว้พวกเขาฟื้นแล้ว ค่อยคิดกันอีกที พ่อเฒ่าว่าแล้วเอ่ยต่อ ตอนนี้ ฟ้ากำลังจะมืดแล้ว พวกเอ็งกับชาวบ้าน ช่วยกันปิดประตูทางเข้าออกหมู่บ้าน และจัดเวรยามให้ดี หากพวกนั้นมันบุกมาอีกในคืนนี้ จะได้ตั้งรับได้อย่างทันท่วงที สิ้นคำสั่งของพ่อเฒ่า เหล่าบรรดาชายฉกรรจ์นับร้อย บางสะพายดาบ บางถือหอกแหลมเหลา ธนู ขึ้นไปประจำที่บนกำแพงสูงรอบๆหมู่บ้าน ฝ่ายผู้หญิงเองก็ไม่น้อยหน้า ต่างถือธนูวิ่งตามขึ้นไป ส่วนลูกเด็กเล็กแดงและคนแก่ ต่างหลบเข้ากระท่อมของใครของมัน ในตอนนี้ไม่มีใครสนใจคนทั้งสี่ที่พวกเขาจับมา ต่างสารวนแต่งตัวพร้อมรบกัน มีเพียงหญิงสาว 4-5 คนเท่านั้น ที่ถือหอกคอยยืนเฝ้ากรงขัง ด้านพ่อเฒ่าที่ผละตัวออกจากกลุ่มชายฉกรรจ์ ก็เดินหายเข้าไปที่กระท่อมหลังใหญ่ ภายในกระท่อมหลังนั้น มีชายวัยกลางคนนอนอยู่บนแคร่ สภาพของเขานั้น บาดเจ็บบอบช้ำไปทั่วร่าง ที่สาหัสที่สุดคือ แขนข้างซ้ายที่ขาดด้วนไป พ่อเฒ่าเดินมานั่งลงที่เก้าอี้ไม้ ตรงใกล้ชายวัยกลางคน ก่อนจะเอ่ยขึ้น คนของเราจับคนต่างเมืองได้4 คน หนึ่งในนั้นมีคนในกระดาษที่ท่านเอาให้เราดูด้วย ชายวัยกลางคนได้ยินดังนั้น ก็ทำท่าจะลุกขึ้น นั่นจะเล่นลูกของผม เขาอยู่ที่ไหนครับพ่อเฒ่า พาผมไปหาเขาทีโอ้ เขาอยู่ด้านนอก ตอนนี้ท่านพักผ่อนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เราจะให้คนพามาพบเอง พ่อเฒ่าว่า ได้โปรดเถอะครับพ่อเฒ่า ผมอยากเจอเขา ชายวัยกลางคนทำท่าอ้อนวอน เชื่อเราเถอะท่าน ถึงจะไปตอนนี้ พวกเขาก็ยังไม่ฟื้นหรอก ท่านนอนพักเอาแรงจะดีกว่า เดี๋ยวอาการบาดเจ็บจะกำเริบขึ้นมา เกิดตัวท่านเป็นอะไรขึ้นมา ท่านก็หมดสิทธิ์เห็นหน้าลูกแน่นอน ชายวัยกลางคนได้ยินพ่อเฒ่าพูดดังนั้นก็นิ่งไป น้ำตาที่คลออยู่ในเบ้า ค่อยๆไหลลิ้นออกมา เพราะไม่คิดว่าชาตินี้จะได้พบเจอหน้าลูกชายอีก ตะวันโผล่เพลในยามเย็น ค่อยๆหมดแสงลาลับขอบฟ้า ภายในหมู่บ้าน สว่างไปด้วยกองไฟและคบเพลิง ภายในโครงเหล็กตอนนี้ พรานไกรเริ่มรู้สึกตัว ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่ง หัวที่หนักอึ้งเพราะพิษยาสลบจากลูกดอกนั้นทำเอาตาพร่ามัวไปครู่ใหญ่ ไกลพยายามเพ่งมองไปรอบๆก็เห็นว่าตอนนั้นได้ถูกขังอยู่ในกรงเหล็ก เมื่อรู้อย่างนั้น เขารีบมองหาผู้ร่วมชะตากรรมอีก3 คน ก็เห็นว่านอนอยู่ไม่ห่างเขานัก ครั้นจะลุกขึ้นไปปลุกพรานเฒ่าคำปัน นายอำเภอและพรานน้อย ก็เป็นอันหยุดคิด เมื่อร่างกายนั้นมันยืนไม่ได้ เพราะทำท่าจะยืนขึ้น ร่างกลับล้มเซเพราะอาการมึนหัวยังไม่หาย จนต้องใช้วิธีคลานไปสะกิดแทน ลุงโอ้ลุงคำปัน นายอำเภอ ไอ้น้อยตื่นเร็ว โอ้ ไกลเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แหบพลา มันนานโขเกือบครึ่งชั่วโมงทีเดียว กว่าที่คนทั้งสามนั้นจะตื่นขึ้นมา พอทั้งสามคนนั้นลืมตาขึ้นมาได้ แทนที่จะเจอท้องฟ้าในยามราตรี กลับเจอลูกกรงเหล็ก สารขัดกันปรากฏอยู่แทน นี่มันที่ไหนวะไกล พลานเท่าพึมพำออกมา ด้วยเสียงออแอเพราะอาการมึนหัว ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ฟื้นขึ้นมา ก็อยู่ในนี้แล้ว ไกลตอบ แล้วยันตัวลุกขึ้นนั่ง พลางสะบัดหัวไล่ความมึน นายอำเภอชลินทำตาปลือ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่ว โอ้ นี่เราถูกขังหรือครับพลาน ใช่ครับ ไกลตอบสั้นๆ สายตาที่พลามัวเริ่มกลับมาเป็นปกติ พลานไกลพยายามมองหาปืนและสัมภาระ ก็พบว่า ของเหล่านั้นกองอยู่ด้านนอก พลานน้อยเอง ที่ตั้งหลักยันตัวลุกขึ้นนั่งได้ก็เอ่ยว่า พวกไหนกันว่าไกลที่จับพวกเรามา อาจจะเป็นคนป่า พวกหนึ่งเผ่าใดที่อาศัยอยู่ในที่นี้ แต่การแต่งตัว ข้าว่ามันไม่เหมือนคนป่านะ พลานเฒ่าเอ่ยตัดขึ้น สายตาคู่นั้นของแก จับจ้องออกไปยังนอกกรงขัง พลานน้อยหันไปทางพลานเฒ่าแล้วเอ่ยว่า ลุงเอาอะไรมามั่นใจ ว่าไม่ใช่คนป่า ป่านี้ มันมีคนดีๆสักที่ไหนล่ะ ที่ผ่านมาไม่เจอผีก็ตัวประหลาด นี่อาจจะเป็นพวกมนุษย์กินคน ตัวดำๆถือหอกยาวๆ จับพวกเรามาไว้ย่างกินก็ได้ เฮ้ย พลานเฒ่าถอนใจยาว เมื่อได้ยินพลานน้อยพูดเช่นนั้น เอ็งก็ลองแหกตาดูนอกกรงสิวะ คนป่าหรือมนุษย์กินคน ที่จะแต่งตัวเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา และมนุษย์กินคนของเอ็ง จะสวยปานนางฟ้าแบบนี้หรือ นอกจากตัวดำๆยังกับคนม.1คราวนี้แหละ สายตาอีกสามคู่ ก็มองตามมือพลานเฒ่าคำปัน ที่ชี้ไปยังหญิงสาวทั้งสี่คน ที่ยืนเฝ้าที่คุ้มขัง หญิงสาวทั้งสี่คนนั้นอยู่ในชุดสีน้ำตาล ในมือถือหอกยาว ที่เอวยังมีมีดพกเกือบศอกเหน็บอยู่ เธอทั้งสี่คนนั้นยืนหันหลังให้ หรือว่านี่จะเป็นเมืองแม่ไม้อย่างเช่นในตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมา พลานน้อยเอ่ยขึ้นอีก เมืองแม่ไม้บ้านเองนะสิไอ้น้อย มองดูดีๆสิวะ ผู้ชายยังเดินสวนกันไปมาอยู่เต็มไปหมด พลานเฒ่าคำปันว่า พลางส่ายหัวไปมา รอบด้านในตอนนี้ ที่พวกเขาสังเกตดูรอบๆก็พบว่าสถานที่แห่งนี้ ดูคล้ายจะเป็นชุมชนหรือหมู่บ้านมากกว่าอย่างอื่น เช่นค่าย หรือสถานที่ทำพิธี ภายใต้แสงจันทร์และแสงจากกองไฟ บวกกับคบใต้นั้น ทำให้เห็นว่าที่นี่ มีการป้องกันอย่างดี โดยเฉพาะบนกำแพงสูง มีเหล่าชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธ มีดดาบและธนูยืนเต็มไปหมด นายอำเภอที่มองดูด้วยความสนใจ หันมาทางพรานไกรแล้วเอ่ยว่า ที่นี่มีกำแพงสูงเช่นนี้ จำเป็นด้วยหรือครับ ที่จะให้คนจำนวนมากคอยป้องกัน และเฝ้ายามกันเยอะแยะ ครับ ถ้าเป็นที่อื่น ก็อาจจะมียามแค่ไม่กี่สิบคน แต่ถ้าเป็นที่นี่ ป่ามรณะ ที่เต็มไปด้วยความอันตรายทุกซอกทุกมุม อย่างที่เราเจอมา มันก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ ที่ผู้คนจะเตรียมพร้อมอย่างเช่นที่เห็น พรานไกรอธิบาย พรานพูดอย่างกับเคยเป็นทหารเลยนะครับ เข้าใจเรื่องราวการวางแผนสู้รบและป้องกัน ครับ ไกลตอบพลางเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงต่ำ ผมเคยเป็นทหาร พรานน้อยได้ยินเช่นนั้น จึงเอ่ยเสริมขึ้น ไอ้ไก่มันเคยเป็นทหารครับนายอำเภอ เคยไปรบในเวียดนามด้วย จริงเหรอครับพราน นายอำเภอเอ่ยขึ้นอย่างประหลาดใจ ส่วนพรานไก่ ได้แต่พยักหน้าตอบเนิบๆเท่านั้น ระหว่างนั้นเอง ในขณะที่นายอำเภอจะทันได้เอ่ยอะไรต่อ พลันเสียงเป่าแตรที่ทำจากเขาสัตว์ก็ดังขึ้น เสียงอันทุ้มต่ำดังกังวาน ให้ได้ยินอย่างชัดเจน ภายใต้แสงไฟและแสงจันทร์อันสลัว เหล่าบรรดาชายฉกรรจ์และผู้หญิง ต่างคว้าอาวุธประจำกาย วิ่งตรงขึ้นไปประจำตำแหน่งบนกำแพงสูง ด้านหญิงสาวทั้งสี่คน ที่ยืนเฝ้าที่คุ้มขังเองก็เช่นกัน ต่างวิ่งไปเป็นกำลังเสริมที่ประตูใหญ่ทางเข้า พวกนั้นจะสู้กับอะไรวะไกล พรานเฒ่าคำปันเอ่ยขึ้น พลางเดินไปที่ประตู มือหนึ่งคลำไปที่แม่กุญแจ แล้วพูดขึ้นว่า ประตูก็ล็อกไว้ซะดีเชียว หรือว่าพวกเขา จะสู้กับไอ้พวกที่ไล่กวดพวกเราเมื่อวาน นายอำเภอว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องออกไปดูสักหน่อย พลานเฒ่าคำปันว่า แล้วก็ทำท่าไล่มนต์สะเดาะกุญแจ อึดใจหนึ่ง ก็เป่าลงที่แม่กุญแจ แต่ทว่าแทนที่แม่กุญแจจะเปิดออก กลับยังอยู่นิ่งเหมือนเดิม ไกล มาดูนี่หน่อยสิวะ ทำไมคาถาของข้าใช้ไม่ได้ผล ทั้งที่เคยใช้ได้ผลประจำ พลานไกรได้ยินพลานเฒ่าคำปันว่าเช่นนั้น ก็ลุกเดินมาที่แม่กุญแจ สงสัยผู้ที่จับพวกเรามา ใช้มนต์สะกดแม่กุญแจไว้ ทำให้สะเดาะไม่ได้ครับลุง พลานเฒ่าเงยหน้าขึ้นมองพลานไกร แล้วเอ่ยว่า แล้วมีวิธีแก้ไหมว่าไกล เดี๋ยวผมลองดูครับ ไกลว่า แล้วก็ยกกำปั้นขึ้นเสกเป่าครู่หนึ่ง ก่อนจะใช้มือข้างนั้นเอื้อมไปจับแม่กุญแจ แล้วดึงกระชากลง ผลที่ได้ต่างจากพลานเฒ่า เพราะแม่กุญแจในมือพลานไกรนั้นหลุดออก น่าอัศจรรย์มากครับ เกิดมา ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ นายอำเภอเอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจ นี่แค่เศษขี้เล็บของไอ้ไกลนะครับ ทางที่ดี ให้มันใช้วิชาแค่นี้ก็พอเหมาะแล้วครับ ขืนให้ใช้วิชาขั้นสูงกว่านี้ ผมเกรงว่าพวกเรา จะได้วิ่งกันตับแลบแน่ พลานน้อยว่า พลางหันไปมองพลานไกลผู้เป็นสหาย ก็ตอนนั้น ข้าเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนี่ว่า พลานไกลสะบัดออกมา และตอนนี้ ข้าก็ควบคุมมันได้แล้ว ไกลพูดจบ ก็เปิดประตูออกไป ก่อนจะรีบปิดล็อกไว้เช่นเดิม ทั้งที่อีก3คนยังไม่ทันตามออกมา เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไกลเอ็งทำอะไรวะ พวกข้ายังไม่ได้ออกไปเลยนะโว้ย พลานเท่าคำปันลองขึ้น เออนั่นสิวะเอ็งคิดจะทำอะไรของเอ็งไว้ไกล พลานน้อยเอ่ยเสริมอย่างฉงน พลานไกลถอนใจ ต้องขอโทษด้วยนะ ทุกคนอยู่ในนี้ไปก่อน ผมจะออกไปดู ว่าผู้คนที่นี่เขาสู้กับอะไรกัน นายอำเภอชลินที่เก็บความสงสัยไม่อยู่ เลยถามขึ้นว่า จะไปดูทำไมล่ะครับพราน ทำไมเราไม่หนีไปกันเลยครับ เรื่องนี้ออกจากที่นี่ ผมพาหนีแน่นอนครับ แต่ต้องรู้ก่อนว่าข้างนอกนั้นมีอะไร คืนนี้ออกไปมั่วๆไปเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้า ไอ้ฝ่ายที่แย่ มันจะเป็นพวกเราเองครับนายอำเภอ ไกลอธิบายแล้วเอ่ยต่อ เอาละ ยังไงก็เถอะ อยู่ในนี้ไปก่อน จนกว่าผมจะกลับมา นี่มีดซ่อนไว้จะให้พวกนั้นเห็นล่ะ ไกลหยิบมีดออกจากกองสัมภาระ ส่งให้คนทั้งสาม ส่วนตัวเขานั้น คว้าเอาย่ามที่มีของสำคัญขึ้นมาสะพาย เดี๋ยวไอ้ไกล พลานน้อยลองเรียกพลานไกล ในขณะเขากำลังเดินไป ทำไมไม่เอาปืนมาให้พวกข้าวะ อีกครั้ง ที่ไกลถอนใจพลางส่ายหน้า ที่ไม่เอาให้ เพราะถ้าพวกฝ่ายยามกลับมา แล้วไม่เห็นปืนอยู่ตรงนี้มันจะยุ่ง ถูกของไอ้ไกลนะไอ้น้อย เอ็งนี่มันชอบสงสัยอะไรไม่เข้าเรื่องอยู่เรื่อย พลานเท่าว่าพลางส่ายหน้า ก่อนจะเดินผละไปนั่งเอนหลังนอนลงกับพื้น พลานไกลที่ตอนนี้มองซ้ายแลขวา ดูแล้วว่าไม่มีใครเห็นในการกระทำของเขา นอกจากพลานเท่าคำปัน พลานน้อยและนายอำเภอ ไกลนั่งคุกเข่าลงกับพื้น สองมือพนมจรดศีรษะ ก่อนจะไล่มนต์คาถา อึดใจต่อมา ร่างของพลานไกลที่มองเห็นตะคุ่มตะคุ่มก็หายวับไป ทำเอานายอำเภอชลินที่มองดูทุกอิริยาบถ เกิดความอัศจรรย์ใจจนละล่ำละลักออกมา พรานไกลหายตัวได้ <laughs> ครับ ไอ้ไกลมันหายตัวได้ พลานน้อยเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ ซึ่งต่างจากนายอำเภอชลิน ที่ดูประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่พลานไม่ประหลาดใจเลยเหรอ ที่เพื่อนพลานหายตัวไปได้ นายอำเภอตั้งกระทู มันเป็นเรื่องปกติครับ ไอ้ไกลมันมีหลายอย่าง ที่จะทำให้นายอำเภอประหลาดอีกเยอะ พลานน้อยว่า พลานเอนหลังลงนอนตามพลานเท้าคำปัน ไหนๆก็ตามมันไปไม่ได้ ผมว่า เรานอนเอาแรงกันดีกว่าครับนายอำเภอ นายอำเภอชลินได้ยินประโยคนั้น ก็ได้แต่ทำหน้าประหลาดใจต่อไป เพราะสองคนตอนนี้ต่างหลับแข่งกัน ไม่สนใจสิ่งรอบข้างที่กำลังจะเกิดขึ้น นายอำเภอชลินกวาดสายตามองดูบนกำแพงสูง ที่ประดับไปด้วยคบไฟสว่างโล่ เพื่อหวังว่าจะได้พบร่างของพรานไกรปรากฏขึ้น ที่ในสักแห่งบนนั้น แต่กลับต้องผิดหวัง เพราะพบแต่เพียงความอลหม่าน บนกำแพงสูงเท่านั้น ด้านฝ่ายพรานไกรที่ใช้วิชากำบังกาย เดินลัดเลียบไปตามเงามืดของกำแพง พอได้จังหวะ ก็เดินขึ้นบันไดไปข้างบน ตอนนี้ บนกำแพงเกิดความโกลาหล เมื่อผู้คนนับร้อย ต่างยิงธนูเข้าไปในราวป่าเป็นพลวัน พร้อมกันนั้นในดงทึบ ห่างจากกำแพงแห่งนี้ มีความเคลื่อนไหวบางอย่าง สุมทุมพุ่มไม้และคาคบไม้ต่างสั่นไหวไปมา ราวกับว่ามีใครหรือตัวอะไรเขย่า เสียงคุยกันของพลธนูดังแว่วมาให้ได้ยิน ท่ามกลางเสียงร้องสั่งของผู้เป็นหัวหน้า พรานไกรพยายามจับใจความฟังอยู่นาน แต่ก็ฟังไม่ได้สับ จึงเดินเลี่ยงหลบผู้คนเข้าไปไกลๆพลธนูสองคนนั้น ก็ได้ใจความว่า สิ่งที่พวกเขาสู้ด้วยนั้น มันคือภูตนรก แต่นั่นมันยังไม่ทำให้เขากระจ่างแจ้ง ว่าภูตนรกนั้นมันคืออะไร ภายใต้เงามืดของราวไพ ไกลพยายามเพ่งสายตามองสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ในนั้น จนท้ายที่สุด พวกที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดก็โผล่ออกมา การปรากฏตัวของพวกมัน ทำเอาพรานไกรเบิกตาโพลง ตะลึงกับสิ่งที่เห็น เนื่องจากผจญภัยผีร้ายภูตผีปีศาจมาไม่น้อย ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ร่างสีดำราวกับตอตะโก ตัวเตี้ยล่ำสัน ส่วนหัวนั้น จะเรียกได้ว่าหนังหุ้มกะโหลกย้อมสีดำก็ว่าได้ ริมฝีปากนั้นเล่า หดย่นจนทำให้เห็นว่าปากของมัน ยิงฟันสีขาวปนดำตลอด ตัวอะไรวะนั่น ไกลพึมพำออกมา เพียงแค่ร่างของพวกภูตนรกปรากฏตัวออกมาเท่านั้น หอกเหลาและธนู จากมือคนที่อยู่บนกำแพงก็พุ่งเข้าใส่ทันที อาวุธพวกนั้น ทำได้แค่ให้พวกมันเคลื่อนตัวช้าลงเพียงเท่านั้น เพราะดูเหมือนว่า พวกนี้มันจะฆ่าไม่ตาย บางตัวทั้งหอกและธนูปักเข้าเต็มตัว มันยังวิ่งมาที่ประตูทางเข้าได้อย่างสบาย ในตอนนี้ พลธนูต่างเปลี่ยนไปใช้ธนูไฟ ทีนี้มันน่าแปลก เลือดสีดำที่ท่วมตัวของพวกภูตนรกเหล่านั้น มันกลับเป็นเชื้อไฟอย่างดี เมื่อถูกลูกธนูติดไฟพุ่งเข้าปัก พวกมันร้องเสียงดังโหยหวน เสียงร้องของพวกภูตนรกนั้น มันคล้ายกับเสียงกรีดร้องของหญิงสาว ผสมกับเสียงร้องของวัว ที่กำลังจะถูกเชือดยังไงอย่างนั้น แต่จำนวนที่มากเกินไป และการวิ่งของพวกมันที่รวดเร็ว ทำให้บางส่วนหลุดรอดออกมาออกกันที่ประตูทางเข้า ฝ่ายด้านกลุ่มคนร่วม10 กว่า ที่ยืนถือดาบอยู่หลังประตู ตอนนี้พวกเขาต่างยกดาบขึ้น บริกรรมคาถาเสียงไล่มนต์ดังก้องไปทั่วบริเวณนั้น อึดใจต่อมา ชายร่างใหญ่ผู้ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้า ก็ยกดาบในมือชูขึ้น พร้อมกับส่งเสียงสั่งคนอื่นๆเตรียมตัว นาทีต่อมา ประตูบานใหญ่ค่อยๆเปิดออก เหล่าชายฉกรรจ์ผู้กล้าทั้งหลาย ต่างวิ่งกรูเข้าใส่พวกภูตนรกอย่างห้าวหาญ ไกลยืนดูการต่อสู้ระหว่างคนกับภูตผีอยู่หลายอึดใจ จึงจะผละหนีไปหาพรรคพวกของตน แต่ทว่าความรู้สึกหนึ่ง ก็ทำให้เขาต้องหันกลับไปมองที่ชายป่า ด้านที่ตรงกับประตูทางเข้าพลันปรากฏร่างของกลุ่มคน ที่แต่งกายด้วยชุดสีดำ หนึ่งในกลุ่มคนพวกนั้น มีชายชราผมบนหัวขาวโพลน ในมือถือไม้เท้า ด้านฝั่งเหล่านักรบที่อยู่บนกำแพง เมื่อเห็นชายชราผู้นั้น ก็เกิดอาการหวาดๆขึ้นบนใบหน้าอย่างเห็นได้ชัด เหล่านักรบที่ออกไปประจันหน้ากับภูตนรกเช่นกัน ต่างส่งเสียงร้องให้ถอยกลับ เมื่อเห็นการปรากฏตัวของคนกลุ่มนั้น บัดนี้ พรานไกรรับรู้ถึงพลังอำนาจของมนตรา ที่แผ่ออกมาจากชายชราคนนั้น คราวนี้พวกภูตนรก ที่กำลังโลมลันพันตูกับเหล่านักรบเริ่มถอยกลับ เมื่อชายชราผู้นั้นทำท่าเรียกกลับ ไกลคิดว่าการสู้รบในครั้งนี้จะจบลง เพราะทั้งสองฝ่ายต่างถดถอย ทว่าเขาคิดผิด เมื่อชายชราในชุดดำผู้นั้น ล้วงเอาบางสิ่งในย่ามออกมายกขึ้นบริกรรมคาถา เพียงอึดใจก็โยนออกมาข้างหน้า เมื่อวัตถุสิ่งนั้นตกถึงพื้น มันก็กลายร่างออกมาเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ที่เนื้อตัวของมันเต็มไปด้วยอักขระ เมื่อสัตว์อาคมตัวนั้นถูกปลุกขึ้นมาแล้ว มันก็พุ่งทะยานเข้าหากลุ่มนักรบทันที วินาทีต่อมา เสียงร้องโหยหวนของมนุษย์ก็ดังขึ้น แข่งกับเสียงคำรามของสัตว์อาคม นักรบหลายคน บางถูกคมเคียว บางถูกกรงเล็บตะปบและกัดจนร่างเวอะวะ แต่กระนั้น คนที่เหลือยังทำท่าตั้งรับอย่างไม่เกรงกลัว ไกลเห็นดังนั้น ก็คิดว่าเหล่านักรบกลุ่มนั้น คงสู้สัตว์อาคมตัวนี้ไม่ได้แน่นอน เขาจึงล้วงมือลงไปในย่าม ควานหาควายธนูของเขาออกมา ไกลยกหุ่นควายธนูขึ้นจรดริมฝีปาก เล็งไล่บริกรรมคาถา ครั้นแล้วก็โยนลงไปท่ามกลางวงสนามรบ เมื่อควายธนูเขาตกถึงพื้น พลันก็ปรากฏควายธนูสีดำทะมึน เนื้อตัวเต็มไปด้วยอักขระขึ้นกลางสนามรบ ควายธนูที่ร่างใหญ่ผิดธรรมชาติ ทำเอาผู้คนและเสืออาคมตัวนั้น ต่างผงะถอยห่างออกไปแทบจะพร้อมกัน ผู้คนด้านบนกำแพง ต่างส่งเสียงร้องออกมาด้วยความตะลึงลานไปตามๆกัน นั่นควายธนูพ่อเฒ่าหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าว่าไม่น่าจะใช่ เพราะเท่าที่ข้าเคยเห็น พ่อเฒ่ามีเพียงแต่พญาคชสิงห์เท่านั้น และพ่อเฒ่าก็ไม่เคยใช้มันเลย เสียงสนทนาดังแว่วเข้าหูพรานไกร เขาเกิดความสงสัยขึ้นมาในทันที พ่อเฒ่าที่คนเหล่านั้นพูดถึงนั้นเป็นใคร แต่ก็ต้องหยุดความคิดไว้ก่อน ตอนนี้ต้องช่วยคนพวกนั้นก่อน ถึงจะไม่รู้จักก็เถอะ แต่การต่อสู้ที่อีกฝ่ายโดนเอาเปรียบนั้น มันก็กระไรอยู่หากไม่เข้าไปช่วย ไกลใช้วิชาลิงลมเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว ลงมายืนด้านหลังควายธนูของเขา ด้วยคาถาบังตาที่พรานไกรใช้ บดบังร่างกายจากสายตาผู้คน จึงทำให้เหล่าบรรดานักรบ รู้สึกเพียงลมวูบหนึ่งผ่านไปเท่านั้น คนธรรมดาทั่วไป จึงไม่สามารถมองเห็นตัวเขาได้ แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม ต้องมีพลังจิตสูงเท่านั้น ถึงจะมองเห็นตัวเขา โปรดติดตาม ตอนต่อไป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ